เหลวทางการไง ตัวเลขตัวนี้ไง ทุกสิ้นปีมาเช็ค ทรัพย์สินสุทธิของตัวเอง ว่ามันใช่ตัวเลขนี้ไหมถ้าทุกสิ้นปีเราเช็คแล้วเราใช่ตัวนี้อยู่ มันก็ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะเดี๋ยววันหนึ่งก็หยุดทำงานได้ นะคะ เครื่องมือที่จะตรวจสอบมันมีอยู่แล้วในเล่มนั้นนะสี่สิบสี่แนวคิดนะมีเครื่องมือครบหมด นะคะที่จะตรวจสอบว่าสถานการณ์ทางการเงินน่ะอยู่ในจุดที่ควรอยู่หรือเปล่าไม่ขึ้นกับจำนวน วันนี้เราสองคนเนี่ย คนหนึ่งรายได้อาจจะสองแสนอีกคนหนึ่งรายได้ห้าหมื่นแต่พอเวทกันด้วยสูตรแล้วเนี่ย สองคนนี้อาจจะรวยเท่ากันก็ได้ ถ้าเราแยกมิติของจำนวนทิ้งไปซะเราเอาแค่หลักการใช่ไหม เรากับเขารวยเท่ากันแล้วเราก็การวางแผนการเงินที่เราเราพวกเราชอบวิ่งไปหาจิ๊กซอว์พวกนี้กัน เราชอบวิธีการเนี่ย เราชอบวิธีบอกมาซิต้องทำอะไรบ้าง แล้วหลักสูตรทั้งหมดของทุกสถาบันก็สอนวิธีการ นะคะสอนวิธีการในหลักสูตรการทำแผนการเงินของเราเราบอกว่าเรามีสิบสองขั้นตอนคนหนึ่งคนเนี่ยต้องทำแผนการเงินจากขั้นล่างขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องต้องอยู่ขั้นหนึ่งขั้นใดนานๆนะคะ อันที่หนึ่งก็คือสัมภาษณ์มุมมองและกรอบคิดอ่ะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ นั่งลง สองชั่วโมงนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะ ขอคุยเรื่องนี้ก่อนขอคุยเรื่องนี้ก่อน แล้วถ้ามีหนี้ก็เริ่มใน step ของหนี้ คุยเรื่องรายได้นะคะคุยเรื่องรายได้คุยเรื่องรายจ่ายอันนี้มันจะเริ่มมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวละ พอบรรทัดล่างสุดเราดึงอารมณ์ความรู้สึกออกไปใช่ไหมคะ นับจากบรรทัดล่างสุดขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตัวเลขหมดเลย แล้วตัวเลขเขาก็จะออกมา เขาก็จะออกเอาตัวเลขออกมาให้เราดู ไม่ว่าเราจะเคยได้ฟังคำอธิบายพีระมิดวางแผนการเงินมาอย่างไร ก็แล้วแต่ อันนั้นถูก นะคะอันนั้นถูกเพียงแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่ฟ้าเพิ่มนิดเดียว เพราะว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ยเราบอกว่า บรรทัดล่างที่เราบอกว่า emergency ใช่ไหม emergency ทุกคนต้องมี emergency สามถึงหกเดือน แล้วเราก็ แล้วเราก็ค้นพบความจริงว่า ไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำ emergency ของตัวเองไว้ สามถึงหก เดือนหรือ สิบสอง เดือน เลย มีไหมคะ แต่ทฤษฎีมันบอกว่าแล้วเราไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจทฤษฎีนี้ เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง สามถึงหก เดือน ทันทีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน อันนี้คือประกันใช่ไหม ตามทฤษฎีของเราใช่ไหมข้างล่างคือ Emergency Fund สามถึงหก เดือน พี่ฟ้ากำลังจะบอกว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำแผนการเงิน เพราะว่าการมี Emergency สามถึงหก เดือนเนี่ยแปลว่า เราได้สร้างกำแพง ขึ้นมาหนึ่งกำแพงนะคะ เป็นกำแพงป้องกันหนี้สิน เรียบร้อยแล้วถ้าเรามีตรงนี้อันนี้คือกำแพงป้องกันหนี้สินและใน Emergency นี้ สามถึงหก เดือนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งมันเป็นสองก้อนนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้วงเงินบัตรเครดิตได้ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องเป็นเงินสดพร้อมเบิก ถ้าสมมุติว่าเราไม่เตรียมตรงนี้ให้ดีๆวันหนึ่งเราจะมีหนี้สิน เวลาภาวะฉุกเฉินมันเข้ามาแล้วเราไม่มีตรงนี้เนี่ย เราทำไง ยืม ใช่ไหม มันก็เป็นหนี้สิน เงินบัตรเครดิต แต่เราลืมไปว่าวงเงินบัตรเครดิตเราก็ต้องเอาเงินไปใช้คืน แล้วถ้าสมมุติว่าภาวะฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้นมันยาวเกินกว่า สี่สิบห้า วันในรอบวงเงินบัตรเครดิต รอบเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นหนี้ต่อ คนเป็นหนี้เวลาคนมาปรึกษาทำแผนการเงินบอกว่าพี่หนูเป็นหนี้หนูต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินไหมหนูต้องทำอะไรก่อนหนูยังเป็นหนี้อยู่พอได้เงินมาทั้งหมดสิ่งที่หนูอยากทำคือหนูอยากใช้หนี้ไง ใช้หนี้ไปให้หมดแล้วบอกว่าใช่นั่นแปลว่าคุณเป็นคนดีแต่มันไม่ถูกหลักการเพราะคุณจะมีหนี้ก้อนใหม่เกิดได้ ถ้าคุณมีภาวะฉุกเฉินเข้ามาอีก หนี้เก่าก็ยังทยอยใช้ ฉุกเฉินใหม่เข้ามา ทำไงอ่ะ หาก้อนใหม่หาหนี้ก้อนใหม่อ่ะ ยืมก้อนใหม่ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็นบรรทัดแรก ของของพีระมิด เป็นบรรทัดแรกของพีระมิดที่ที่ต้องได้รับการอธิบายจริงๆนะจริงๆในฐานะ ที่ปรึกษาประกันชีวิตของการจัดการอย่าลืม พีระมิดทั้งอันไม่ใช่การวางแผนการเงินที่เรา แล้วค่อยพูดขึ้นไปเรื่อยๆมาถึงอะไร ตัวเลขตัวนี้จะได้ออกมาก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ต่อเดือน ซึ่งต้องทำบันทึก ต้องทำบันทึก ภาวะฉุกเฉินของเรามีอะไรบ้างอะคะ มนุษย์หนึ่งมนุษย์เนี่ย ภาวะฉุกเฉินในเรื่องการเงินจะมีอะไรบ้างคะ ป่วยกระทันหันโอเคอะไรอีกคะ อุบัติเหตุอะไรอีกคะ ตกงานอะไรอีก ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดจากคนใกล้ชิด อันนี้มหาศาล ภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ แบบไม่จำกัดใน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 ชั่วโมงนี้นะในชั่วโมงที่โลกเป็นแบบนี้นะคะ น้ำท่วมนี่ก็เอาเรื่องไปเลยอะ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ย <laughs> ยังไม่ต้องพูดถึงบางทีเดินเข้ามาพี่เนี่ยมีเงินอยู่สามแสนกว่า ชั่วโมงนี้ลงทุนอะไรดี เราบอกว่าชั่วโมงนี้ลงทุนอะไรดีก็มีหลายอย่างแต่ว่าดีของใครก็ของใครเรามานั่งคุยกันก่อนไหมนั่งลง นั่งลง นั่งลงแล้วคุยกันก่อนคือลงทุนอะไรดีมันดีของใครมันก็ของเขาอ่ะมันไม่ได้ดีของทุกคนอ่ะสินค้าตัวหนึ่งใช่ไหม มันอาจจะดีสำหรับสถานการณ์เงินแบบนี้แต่มันสถานการณ์เงินแบบนี้มันอาจจะยังไม่ควรจะลงทุน มันควรจะทำอย่างอื่นก่อน นะคะ เป็นคำถามง่ายๆอ่ะชั่วโมงนี้ลงทุนอะไร